สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ บรรยากาศรอบบ้านครับ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วครับนี่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาปัง ปีหนึ่งเฮ็ดสี่เที่ย สามเที่ย สี่เที่ย สาก็กว้างเติบอยู่ครับเนี่ย ปลา มันปลาสวายครับ ปลาร่วม ปล่อยปลาสวายพร้อม ปล่อยแบบธรรมชาติ อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนากว้าง ข้างๆ มีแต่รถนาล่ะครับ รอบข้างนี่ ปลาอยู่ในสานี่หลายบ่ขนาดครับ ส่วนมากปลาข่อหลาย แต่ว่าผมปล่อยไว้เป็นปลารวม จักมันสิเหลือบ่บุ ฝนตกมัน ปลาเข็งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ฝนตกมันบืนหนีหมด มันบืนขึ้นเทิงขาง บืนลงไปนาเพิ่นหมด เดี๋ยวตกอีกจักหน่อยนี่ก็สิท่วมครับนี่ แต่ว่าทางคูทางนี้สิบ่ท่วม มันสิไปท่วมทางพุ้นครับ ทางบ้านพุ้น เพราะทางพุ้นมันต่ำ อันนี้ก็บักม่วงสามฤดู ออกลูกสามเที่ยปีหนึ่ง อันนี้เป็นที่เพิ่นถมไว้ เป็นที่เดียวกันนี่แหละครับ แล้วเพิ่นขายไป อันนี้เพิ่นถมไว้แล้วเพิ่นก็ขายผู้อื่นต่อ เพิ่นซื้อหมดเลยครับ ว่าไง ประมาณ 4 ไร่ ทางนี้ก็เป็นทงนาทางคุณก็เป็นทงนา อันนี้เขาของเพิ่นน้องก็สิหว่าน ทางคุณก็สิเป็นถนนใหญ่มีคลองกัน นี่เป็นทางเขา บ้าน ในซอยนี่บ้านบ่หลายหลังหรอกครับ บ้าน4-5หลัง มองไปทางพุ่นก็สิเป็นเขาใหญ่ อันนี้เข้าไปนี่ก็ซอยตันสุดซอย เมื่อกี้มันเป็นที่ทงนาครับว่างนี่ วันนี้ญาติพี่น้องเพิ่นมาแบ่งกันแบ่งปันกัน เป็นที่ผู้เดียวแต่ว่าเพิ่นมาแบ่งให้ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็ขายออกไป แล้วก็มีที่อยู่ทั้งในหมู่บ้านอีก ในคลองบางนี่คนก็มาตกปลาเสาร์อาทิตย์ มาตกปลาหลายครับมานั่งตกปลานั่งสังสรรค์กัน มันได้บรรยากาศ ปลาคออยู่นี่ตัวใหญ่แต่ว่าหัวใหญ่ตัวน้อยครับปลาคอ เสือไปไหน มื้อเช้าบรรยากาศดีอยู่ครับแต่ว่าสันแดดออกมาละร้อน ต้นไม้ก็หลายอยู่ดิมันต้องร้อน นกพิราบก็หลายหลายนกพิราบ มัน ไล่มันก็มาพี่ นี่ครับไก่ใหม่ๆครับนี่บ่ทันได้เคยปั๊ม2 โล 6 2 โล 5 2 โล 7ร้อยกำลังงามๆ บ่ทันได้ปั๊มจักเที่ย นี่ครับบักษาตัวนี้ก็งามครับร้อยสูงครับ นี่บ่ทันได้ปั๊มครับนี่ ร้อยมันสูงร้อยมันงาม มันบักนี้อยู่25ตอนนี้แต่ว่าสันใหญ่กับผมว่า2พุ่นละ2 27พุ่นละ อันนี้ก็อยู่มัน25 26มื้อนี้เห็นมันตีกันแล้วแม่น นี่ครับร้อยสูงๆใหญ่ๆเลยครับนี่ อันนี้ก็บักแดงบักแดงนี่27 ซุมมื้อนี้สู่ไก่แล้วแต่ว่าบ่ทันให้มันสู่ครับ นี่บักนี่ก็สู่ไก่แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ปั๊ม ต่อมันบ่ทันออกยาวก็เลยบ่ทันได้ปั๊มลองมึง อันนี้บักโตแสบครับมือ ตีกันได้หน่อยๆหัวโลนหมดคอกมันครับ4ตัวเนี่ย4ตัวแล้วมีเหี้ยตัวหนึ่งนอกนั้นบักสานั่นบ่แม่นของมันครับ สูงๆงามๆครับเนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับเขามาชมก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดซับตะไคร้ให้แน่เด้อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม